และปราณรสให้ฟื้นคืน แม้คนทั้งโลกจะบอกว่ามันเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก แต่ข้าจะออกตามหามัน แต่มันอันตรายมากนะพี่นิน ทุ่งศิลา ป่าดิบเปรี้ยว ที่นั่นมีแต่อสูรร้ายที่จ้องจะกินพรานอย่างพี่ นินลุกขึ้นยืนช้าๆ ชุดคลุมผ้าไหมสีดำสะบัดพลิ้วตามแรงขยับ ดาบสันหยักที่หลัง สะท้อนแสงไฟวูบวาบ ต่อให้ต้องบุกป่าอาบพิษ หรือแล่เนื้ออสูรที่ดุร้ายที่สุด ข้าก็จะทำ เพื่อให้เจ้าได้กลับมาลิ้มรสซุปปลาที่เจ้าชอบอีกครั้ง พักผ่อนเถอะมะลิ พรุ่งนี้เมื่อแสงแรกแตะขอบฟ้า การล่าของข้าจะเริ่มต้นขึ้น
ณหอจดหมายเหตุโบราณที่ตั้งอยู่ใต้ดินของอารามประจำหมู่บ้าน อากาศภายในเย็นเยียบและแห้งสนิท กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกจีนที่แห้งกรัง อบอวลไปทั่ว ชั้นวางไม้สูงเสียดฟ้า อัดแน่นไปด้วยม้วนคัมภีร์ที่ฝุ่นจับหนา แสงจันทร์รำไรที่ลอดผ่านช่องลมเล็กๆ ด้านบน ส่องให้เห็นละอองฝุ่นที่ลอยเคว้งคว้าง ราวกับวิญญาณของผู้บันทึกในอดีต ลึกลับและเปี่ยมด้วยความหวัง บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจของนิน และความตื่นเต้นที่เต้นระรัวอยู่ในอก เสียงฝีเท้าของนินแผ่วเบา จนแทบไม่ได้ยิน ขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปในโซนที่หวงหาม ผู้เฒ่าฮูก เสียงแหบพร่าและสั่นไหว เจ้าแน่ใจหรือนิน ตำราเบญจรสเทวะ ไม่ได้ถูกแตะต้องมานานกว่า 300 ปีแล้วนะ ครั้งสุดท้ายที่มีพรานออกตามหามัน เขาก็ไม่ได้กลับมาเห็นดวงตะวันอีกเลย นินหยุดนิ่งหน้าชั้นวางไม้โบราณ ดวงตาสีฟ้าครามจ้องมองเข้าไปในความมืด ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงท่านผู้เฒ่า ข้ามาหาหนทางที่จะทำให้โลกของมะลิกลับมามีสีสันอีกครั้ง
ผู้เฒ่าฮูก ชูตะเกียงขึ้นสูงเพื่อให้แสงสว่าง นั่นไง ม้วนคัมภีร์ที่เจ้าตามหา อยู่บนชั้นบนสุดของประวัติศาสตร์พราน นินกระโดดขึ้นไปเพียงวูบเดียว ชุดคลุมสีดำของเขาสะบัดพริ้วราวกับปีกค้างคาว ก่อนจะลงมาพร้อมม้วนคัมภีร์ในมือ ฝุ่นพวกนี้ปกปิดความหวังของข้ามานานเกินไปแล้ว